วัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วในสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน MacBook Air นะผม เอ สองสามสามเจ็ด นะครับก็ลูกค้ามาในการตัวหน้าจอนะผมมีคราบน้ำตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ได้ทำการแก้ไขนะผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ ตัวคราบน้ำตัวเก่านะแผ่นฟิล์มนะครับอันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนตัวแผ่นฟิล์มเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ ไม่มีคราบน้ำแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่ จะสังเกตดูนะครับผมจะไม่มีคราบน้ำแล้วนะฮะอ่า ก็ถ้าเพื่อนๆด้านไหนผมที่เจออาการนะผมเครื่องเปิดติดนะผมโดนน้ำมานะผมโดนน้ำเข้าหน้าจอนะครับอ่าก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับผมทางเรายินดีให้บริการเลยนะครับตอนนี้เรามีอยู่หกสาขาด้วยกันนะครับผมก็จะมีที่ Mega Bangna Terminal โซ Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ไอฟิลบางนานะครับ สะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ฮะช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ